สวัสดีค่ะ วันนี้ Coffeblabla นะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง พามาอยู่นอกเมืองศรีราชาเนาะ มาดูบรรยากาศอวกาศอวกาศกันบ้างนะคะ โซนขายกาแฟนะคะ เครื่องชงอลังการมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อเมริกาโน่คั่วกลางค่ะ กาแฟจากอวกาศของเราเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ รสชาติดีเลยค่ะ สั่งคั่วกลางพอนะคะวันนี้ คั่วเข้มไม่น่าจะไหว <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะที่นี่ ชิลสุดๆ เลิศมาก คนเยอะมาก อ่ะ นี่เราอยู่ริมน้ำแล้วค่ะ โอ้ย สวรรค์น่ะ อะไรมันจะแบบ เก๋ขนาดนี้ ดีมากจริงๆค่ะ เราจ่าย สามร้อย บาทเข้ามา แล้วก็แลกเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้วนะคะ เครื่องชงอุปกรณ์ชงก็คือแบบเซ็ตดีจัดเต็มเลยค่ะ เข้ามาแล้วแบบเรียกว่าว้าวเลยอะตกใจมากคือเอาจริงๆ คือดูในรูปก็เห็นก็สวยแล้วนะ แต่ไม่คิดว่าเข้ามาแล้วแบบมันจะสวยแบบขนาดนี้อะคือ เฮ้ยให้สิบเต็มสิบก็คือให้สิบเลยไม่มีหักเลยอะค่ะ นอกจากจะเข้ามาเห็นเป็นลานทุ่งหญ้าหญ้าเขียวๆที่แบบเออรู้ว่าแบบเขาต้องดูแลดีอะหญ้ามันเขียวสะอาดมาก มองลงไปคือเป็นหน้าผา มีน้ำอยู่ข้างล่างค่ะ น้ำดูแบบใสสะอาดสีเขียวมาก ความรู้สึกคือแบบเป็นธรรมชาติอะอยู่เหมือนอยู่แบบสัมผัสธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูอย่างเงี้ยนะเหมือนจะร้อนแต่จริงๆก็คือไม่ร้อนเลยค่ะ มีลมพัดตลอด คือเรียกว่าบรรยากาศดีมากเลยอะค่ะสำหรับใครที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ หรือว่า เอออยากจะเดินทางไปพัทยาอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ลองแวะมาที่นี่กันนะคะ ชื่อ Lofland นะคะ มาแล้วจะพบดินแดนใหม่ โอ้ยอัศจรรย์มากค่ะ เลิศสุดๆ และตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ไม่ไกลจาก Lofland เท่าไหร่นะคะ เสมือนอยู่เมืองญี่ปุ่นเลยค่ะ ที่นี่ก็มีร้านกาแฟชื่อ Ashibi Coffee นะคะ โอ้ยบรรยากาศเรียกว่าแบบเก๋ไก่น่ารักเลยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลย เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนหลุดมาอยู่ที่ไปอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ แต่อยู่แค่บางแสนนี่เอง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านกาแฟ Ashibi แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันค่ะ
มาแล้วเมนูที่เราสั่งคือยูซูอเมริกาโน่อืมหอมกลิ่นส้มยูซูมากๆเลยค่ะ วันนี้สั่งแบบหวานน้อยไปนะคะ กาแฟก็คือค่อนข้างจะเข้มข้น มันก็เลยตัดกับยูซูกำลังดีเปรี้ยวสดชื่นมากเลยค่ะ ชอบเลยค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ พี่เตอร์ก็ขอฝากช่อง Coffee Bla Bla ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวพี่เตอร์จะพยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกาแฟมาให้อีกค่ะ ขอบคุณนะคะ คนเยอะมาก โอ้ย สวรรค์น่ะ กาแฟจากอวกาศของเรา เสมือนอยู่เมืองญี่ปุ่นเลยค่ะ